วันนี้เราจะมาล่าท้า
ผีหน้าหมู่บ้าน
เอเวอเรสต์
เฮ้ยทุกคน เหี้ย กูก็ยิ่งกลัวอยู่ ตอนนี้ประมาณ 2:00 นะทุกคนที่เราออกมาล่าท้าผี แล้ววันนี้ล่ากัน2 คน
หมู่บ้านเนี้ยมันมีผีเว้ย
เป็นผีหน้าเหี่ยว ใส่หมวก มีคนเจอเสื้อลายสีแดง ทุกคนมาดูว่าที่นี่มีจริงๆไหม ถ้าไม่มีนี่คือแบบเฟลเลยนะดูการแต่งตัวของเรา
ทำไม
ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ คิดว่าเอากระสอบมาใส่
นะโมตัสสะ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูคิดว่าพระขอโทษนะ
ภะคะ อะระหะโต
เหมือนพระปะ เหมือนพระ คือชุดส้มไม่พอ
เพิ่งสึกอ่ะ
หัวยังล้าน ขอโทษนะคอตุมชื่ออะไร
ข้าวต้ม
คอตุมทำไม
โคตรแกงกูเลยข้าวต้ม
คอตุมเลือกชุดอะไร เราจะต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง เพื่อจะไปถึงณสถานที่ตรงนั้น
เราต้องเดินด้วยเท้านะครับ
เดินทางเลยเหรอ
ใช่3 ชั่วโมง Let's go
กูว่าอยู่ทำไมช้าจัง กูว่าปกติก็แค่1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วมั้ง ทุกคนที่เห็นรถจะจอดเนี่ย จะบอกว่า ไม่มีคนอยู่ในที่นี่แล้วก็คือ
เป็นรถล้างจอดทิ้งไว้
ใช่ เจ้าของรถก็ไม่รู้ว่าคือใคร
ประมาณ100 กว่าปี แล้วที่นี่ไม่มีใครเลย
ใช่
คือถนนคือเปี่ยวมาก
ดูดิอุ้ย
ไม่มีใครเลยจริงๆคือก็จะไม่มีอะไรมาเลยนะอยู่เนี่ยจะไม่มีคน
น่ากลัวมาก จิ้งจกสักตัวยังไม่เห็นน่ะ
คือแบบน่ากลัว น่ากลัวจริงที่เนี่ย ที่นี่จะไม่มีคน
จะไม่มีคน ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนไม่มี
<laughs> ที่นี่ไม่
ที่นี่จะไม่มีคนนะครับ
ใช่
เมื่อกี้อาจจะเป็น ผีหรือเปล่าวิญญาณหรือเปล่า
วิญญาณ
น่าจะเป็นวิญญาณแล้วทุกคน นี่เพิ่งเดินได้แค่1 ชั่วโมงเอง
1 ชั่วโมงแล้วเราเพิ่งได้1 ก้าวเลยนะ
เราต้องตะลุยผ่านด่านที่แห่งนี้เป็นประจนภัยมากเธอกว่าเราจะไปหมู่บ้านเอเวอเรสต์ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
<laughs> แล้วทำไมไม่นั่งรถอ่ะ
มันต้องเดินด้วยเท้าไงเพราะว่าถนนเส้นนี้ถ้าใครบอกว่าใครนั่งรถอ่ะจะมีอันเป็นไป
ดูดิแทนที่มันจะมีคนนะหมู่บ้านใหญ่ๆ
หมู่บ้านนี้มีคนก็บอกอยู่ว่ามีคน
ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนไม่มี
<laughs> ทุกคนอาจจะ ดูตอนนี้ทุกคนอาจจะกลัวนะ อย่าเพิ่งกลัวนะเว้ย เพราะในเนื้อหาคลิปเนี้ยมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิด
มันมีมากกว่านั้น
เดินเถอะไอ้เหี้ย
รอกูด้วยสิ
มันมืดมาก มันน่ากลัว
อย่านะบอกเลยใครมานะตายอ่ะ ตายเป็นตายนะเอิญบอกเลย
มึงอะตาย
อ๋อเหี้ย
เพิ่งบวชมามึงยังโง่อีกแทนที่จะฉลาดมากขึ้น
ตอนนี้ทางเราเริ่มเปลี่ยวแล้วนะครับมีแต่ป่าจะไม่มีคนแล้วทีนี้เราเดินทางมาได้2 ชั่วโมงครึ่งเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น กูฟังไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงหมู่บ้านเอเวอเรสต์แล้วนะครับ
แล้วคือมีแต่สนามหญ้าแล้วก็มืดมันล่วงหมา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  หมา
มีอะไรเปล่าวะเมื่อกี้มันมีอะไรดึงเขา
จริงเหรอมันล่วง มึงก็อย่าไปยุ่งกับมันดิไป ไป ทุกคน
อย่าให้เจอหน้านะยิงทิ้งเลย
มันน่ากลัวมากเลย
เราต้องเป็นเหมือนสายลับนะเว้ย
กูเป็นสายลับอยู่ทุกวัน
อย่านะ
อย่านะ
ทำดีมากที่รัก
ตัวเองก็ทำดีมาก
มาทำเพื่ออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
กูอย่ามาสปอกเช
เสียงอะไรอ่ะ เอิญ
เสียงเครื่องบิน
เขาเห็น
เห็นไร เห็นเลย
ปีศาจ
เป็นตัวสีอะไร
ฆาตกร
เธอคิดไปเอง
มีกรงเล็บ
เฮ้ยมีกรงจริง
จริง เฮ้ยจริงด้วยเอิญ ส่องมาใช่เลย มันจริง รออะไรอ่ะ
วิ่ง เร็วๆไปเร็วๆ
ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ถ้ำฟูจิเหรอ ทางมันโคตรแคบเลย
ไป
ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ขึ้นมา
เอาจับปืนไปก่อน
โอ้ยปืนหักชิบหายตอนนี้เราอยู่หุบเขาหิมาลัยแล้วทุกคน ช่วยเอาเป็นกำลังใจให้เอิญด้วย โอ้ยไหวไหม
ไม่มีรถสักคันเลยนะที่นี่
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันสูงมากอุ้ยมองข้างล่างไปโอ้โหมีแต่หุบเขา
อุ้ยมันเหลือมันสูงมากเลยอ่ะ
อุ้ย
แล้วคือผีมันมาอยู่อะไรแถวนี้วะเธอ
ไม่มันต้องข้ามสะพานก่อนมันต้องข้ามหุบเขาหิมาลัยแล้วเราจะลงไปแล้วเจอหมู่บ้าน
เอาจริงผีมันก็อยู่ของมันนะแล้วเราจะมาทำไมวะ
แล้วเขาเรียกว่าล่าท้าผีเหรอ
ปืนกูก็พังแทนที่มึงจะให้กูเอาสายสิญจน์ไม่ก็พระมามึงให้กูปืนมากูถามหน่อยจะสู้อะไรมันได้เนี่ยหรือว่ามึงจะเป็นพระให้กูไง
ใช่ ทีเนี้ยเราต้องปีน
ปีนไปไหน มันก็สุดทางแล้วนะ
ทางนี้แหละต้องปีนไป
เอาอีกแล้วเล่นทายยากกูอีกแล้ว
อุ้ยข้างล่างมีแต่เหว
โอ้โห
เอิญสู้ๆนะเว้ย
คนสูงเลยอะ
อุ้ยโคตรน่ากลัว
มันสูงมากมือ โอ้โห เหวอะ ขาไม่ถึงเลย
เอ้ย อุ้ยข้างล่างโคตรสูง เอ้ย เอิญตามมา
ตามมาแล้วปืนล่ะ
เอ้ย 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 เอ้ย
อ่ะ เอาปืนไป
ปืนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงไว้
โอ้ยจะตกแล้ว ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
เหวมาโยนขึ้นมาปุ๊บโอ้ย สุดยอด สุดยอดเอิญและในที่สุดเราก็ข้ามสะพานมาได้แล้วครับทุกคน เหนื่อยมากเลย
โอ้ย
เร็วๆดิเต็ง
ทำไมมันลำบากขนาดนี้เลยวะ การมาล่าท้าผีครั้งนี้
เฮ้ยถึงปากถ้ำแล้วเหรอทางหน้ามีอะไรไหมเห็นหมู่บ้านยัง
เห็นหมู่บ้านเยอะมาก
เฮ้ยจริงอ่ะ ไปดิไปดิ ก็ออกไปสิ
เธอแต่เหมือนบ้านมันเปลี่ยวๆว่ะคิว
จริงเหรอ
เหมือนบ้านร้างทั้งหมู่บ้านเลย
เฮ้ยเขาไม่เห็น เห็นแต่ตูดมึงอะตอนเนี้ย
เหรอ
เห็นแต่ตีนเนี่ยตีนเต็มหน้าเลยเนี่ย
เธอ หมู่บ้านเต็มแต่เหมือนหมู่บ้านร้างอ่ะ
จริงเหรอ
มันเงียบสงบ เงียบสงบมาเถอะ เข้ามาดีๆระวังหัว ระวังหัวลั่นลัด
บุรี บุรีตรงไหนเอ้ยเห็นหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเอเวอเรสต์อุ้ยในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
แต่มันล้างเลยนะเธอ แต่หมู่บ้านมันล้างนะจะไปดีไหมกลับบ้านเถอะ
กลับทำไมมาก็ยากมาแล้วก็เร็วในสุดดิเรามาล่าท้าผีนะว่ายังกลัวผีนี่นะผีที่เนี่ยมีประวัติศาสตร์
ทำไม
มันชอบฆ่าคนแบบวัยรุ่นรุ่นเท่าเรานี่แหละเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งใช่
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นหมู่บ้านร้าง
ใช่
ในที่สุดเราต้องช่วย
ที่แห่งนี้แหละเราต้องช่วยเขา
ชีวิตคนที่นี่
เราต้องฆ่ามันซะ
ไป ลุยเถอะ
เจอแน่ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเอเวอเรสต์แล้วนะครับ
ใช่แล้วก็
คือที่นี่เงียบสงัดมาก
ใช่
มันน่ากลัว
แล้วหมู่บ้านนี้ไม่มีรถสักคัน
และมันเปลี่ยว มันก็ไม่มีรถแล้วก็จะไม่มีคน
ที่จะขับผ่าน
มันไม่มีรถ
มันไม่มีรถที่จะขับผ่านเลยแก
อุ้ยที่ร้านมันน่ากลัว
น่ากลัวมากจริงๆใช่
อุ้ยขนลุกอ่ะ คือที่นี่คือเปลี่ยว มาก มัน
เมื่อกี้ไม่ใช่รถเมื่อกี้อาจจะเป็นวิญญาณหลอน
ไม่มีรถ มันเป็นแค่
ไปทุกคน มันไม่มีอะไรทั้ง
เฮ้ย บ้านนี้แหละเอิญ
ใช่เหรอ
บ้านหลังนี้แหละ เซนมันบอก
ต้องบ้า เพราะว่าบ้านนี้มันปิดมิดชิด
หมู่บ้านนี่แหละดูต้นไม้นี่พันปี ดูก็รู้ว่ามันพันปี
ดูยังไงวะ
มันเก่าแก่ไงแก่ไงแก่ไง มีคราบเกาะอย่างนี้นี่แหละของแท้
ใช่แน่ๆเฮ้ยอะไร
นี่แหละเอ้ยนี่เลยนี่เลย นี่
นี่ไง
นี่ไง
สัญลักษณ์ของคริสต์มาส
แล้วเกี่ยวอะไรกับที่นี่วะ
ผิดบ้านปะวะ
ผิดบ้านมาวะถูกแล้วแหละ ที่นี่เขาอาจจะกินเลี้ยงมานานแล้วไง
บ้านนี้คือเงียบมากเลยอะน่ากลัว
ไปเราจะมาล่าท้าผีนะบ้านหลังนี้กัน
ไป
Let's go
เข้าไป
ถึงแล้วสินะ บ้านหลังนี้
ได้เวลาของทุกคนที่จะดูไปพร้อมๆกันแล้วนะ
ได้เวลาล่าท้า
ผี
เริ่มได้ อุ้ยทุกคน
ไม่แค่ทางเข้าก็จึ้งไง
ดูทางเข้าดิ ว้าว โอ้
เฮ้ย
มันใช่เลยแบบนี้แหละ
ศ
ที่ที่ล่าท้าผีของเรา
พของจริง
เฮ้ย ใครเอามาศพไปตั้งแถวนี้วะ
นี่
เฮ้ยอย่าไปจับ
เฮ้ย เฮ้
อย่าไปจับ
ย
ที่แห่งนี้ห้ามจับ
ตกใจหมดเลย
หน้าที่แห่งนี้ห้ามจับอะไรมั่วซั่ว
ก็อยากเห็นมึงมาล่าท้าผีมึงก็ต้องเป็นคนที่รู้จักสงสัยคิดวิเคราะห์
สงสัยก็ดูก่อนสิว่ามันมีเชื้อโรคหรือเปล่าเช็คก่อนว่ามันตายยังเฮ้ย
แต่ที่นี่ดูล้างจริงๆนะ
เฮ้ยเอิญ
เหี้ยมึงนี่
มันสักยันต์ไปด้วย
มันไม่ใช่เธอดูนี่
ประตูอะ
โอ้โห
ดู โอ้มีใยแมงมุม
เขาว่ามัน
เขาบอกว่า warning แปลว่าอันตรายนี่เขาสักยันต์ไปด้วยนะเอิญ ประตูเนี้ย แสดงว่าที่นี่แหละมีผีแน่นอนด้านในเนี่ย
ไม่เธอ
<laughs> นี่ข้างบนก็มี
เขาอยากรู้ว่า มันเป็นผีชนิดไหนทำไมเขาอยากรู้ว่าอันเนี้ยคือน้ำลายของมันเธอเคยเห็นในหนังไหมที่มันแบบว่าหนังบางเรื่องมันผอยน้ำลาย มันก็เป็นใยออกมาเลย จริงๆอันนี้อาจจะเป็นน้ำลายของมันก็ได้เธออาจจะไม่ใช่แค่ใยแมงมุม
ว่ามึงดูหนังเยอะไป
เอาหรออุ้ยโอ้ดูดิ แล้วว่าศพนะ
เฮ้ยเอิญจะไปยกเขามาทำไม
ศพหนักมากเธอดู ดิ
เอาไปไว้ไหนอะ
ไว้อะไรเธอนะนอนอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
มาเข้าไป เร็ว
อุ้ยทำไมมืดจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีคนไม่เห็นเข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว
โอ้
เอ้า เอิญประตูล็อก ประตูล็อก เอิญ ประตูล็อก ประตูล็อกจริง อ๋อเท้ากูนี่หว่า โอ้ย
อุ้ย มันมืดจริงๆฮิว
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
มึงอะออกออกออก
อุ้ย
มาไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยเต็มหัวกูเลย
มา
ลั่นเลย
ตัวเองกลับบ้านดีไหมเนี่ย
ที่นี่มืดจังวะ สมแล้วที่แหละคือบ้านลาของเราว้า
มึงไม่ใช่ผี มึงก็เล่นอะไรไม่รู้ อุ้ย คิดโดนผีสิงเหรอ คิวทำไมตายย่นอย่างนั้นอ่ะ โอเค ใช่ปะ
ตบตะหัวกูหาวเลย
มึงกลับมายัง
เอามาละ แน่จริงก็ออกมาสิวะไอ้ผี
ไอ้ผีเสื้อแดงหมวกสีน้ำตาล
ไอ้หมวกคาวบอยเหรอคิดว่าหล่อมากมั้ง
ที่ว่าหน้าเละๆอ่ะที่เขาพูดกันอ่ะออกมาซิ
คิดว่าเท่มากเหรอ ออกเด้
คิดว่าตัวเองน่ากลัวมากเลยเหรอฮะ
มาดิวะเอ้ย
มา
มาดิ ไปสำรวจบ้านหลังนี้หน่อยมีอะไร ไปเว้ย
มิซีรี
มีอะไรไหมแถวเนี้ยลองดูดิเช็คของดิเช็คของดิน้อง
ไม่เมเลยพี่ นะ
เช็ค
มีเจลเบล่า
เฮ้ย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ในราคา129 บาทเน้นปัญหาบนใบหน้าสั่งใช้ได้เลย
เรื่องสิวนะผีได้ข่าวว่าสิวเยอะนะผี
เฮ้ยกันแดดก็มีเธอ
กันแดดเนี่ยนะ
เหมาะกับคนหน้ามัน
บอกเลย
คนเป็นสิวใช้ได้
ใช่
ติดต่อที่เพจนี้เลย
ทาแล้วฉ่ำมาก
ติดต่อค่ะ1 แถม
รีบเลยนะครับขอมีจำนวนจำกัด
1 เธอดูบันไดดิเธอมองดูบันได
อุ้ยบันไดน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
น่ากลัวจริงๆ
คิวดู ข้างบนบ้านพัง
อุ้ยม่านพัง จะไปดีกว่า
ฮะ
ได้กลิ่น
ได้กลิ่นตุ่ๆแล้วใช่ไหม
กลิ่นเหมือนผีเริ่มมาแล้วเอิญ
มันมาแล้ว
อะไรไม่มี เฮ้ย
เดี๋ยวมันดึงขาเข้า
เฮ้ย ไหน ใคร ไหนไหนเอิญ
เฮ้ยมันมีปะวะ
มีเหรอ
เออเมื่อกี้มันดึงขาเอิญ
เฮ้ย เจ็บไหม
อิวเลย
เป็นไรไหมอ่ะลุกขึ้นมาก่อน
เจ็บ
ลุกขึ้นมาก่อน ไหวไหมที่รัก
ไหว
ผีมันทำร้ายเมียกูจะเจอดีแน่ไอ้วะเอิญ
โอ้ยกูกลัว
เริ่มหิวแล้วอ่ะหาอะไรกินมาดีกว่าแถวนี้ไม่ได้กินไหม
เธออย่าลืมมาบ้านนี้มันเป็น100 ล้านปีแล้วมันจะมีของกินอะไรล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงกินมั่วมันก็ตาย
100 ล้านปี
100 กว่าปีอะไรก็ว่ากันไปเหอะ
โอเคปะเผื่อมีอะไรกินไงดูห้องครัวกัน
อ้าวมึงรู้ได้ไงว่าที่นี่คือห้องครัว
ก็ดูสิดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าห้องครัว
อันนี้ก็ห้อง
อันนี้ห้องเก็บของโหฉลาดหน่อยดิมีสมองป่ะเนี่ย
มึงเคยมาหรอ
ไม่เคย
หรือว่ามึงเป็นผี อุ้ยเธอ
เฮ้ย
จี้เชี่ยวจ้อประตูเปิดได้ไงประตูเปิดได้ไง
หายแล้ว หรือว่า ผีมันออกมาอาละวาดแล้วเอิญ
มันมีผี จริงเหรอ
เฮ้ย
เธออย่าทิ้งเขาไปนะ
ผีขอโทษผี
เธอต้องรอด เธอต้องรอดกับเขานะตัวเอง
ผี
เธออย่าตายนะ
ผี
เธออย่าตายนะเธออย่าตายนะเธออย่าตายนะ
ผี โอ้ย
กูบอกมึงว่ากูจะตาย
มึงมีสติอะไรดิวะ
ก็กูกลัวใครอยู่ในสถานการณ์นี้ก็กลัวเหมือนกันแหละที่ต้องมาห่างบ้านตั้ง3 ชั่วโมงอะ
เอ เรามาล่าท้าผีมากลัวผีได้ไง
แล้วขึ้นภูเขาฟูจิหิมาลัยอะแล้วทีนี้ต้องขับมาอะไรก็ไม่รู้ใครๆก็กลัวกันหมดนั่นแหละ
เราหาที่แอบก่อนเผื่อผีมันมาแล้วมันจะไม่เห็นเรามีผีไหนวะมีผีไหนวะมีผีไหนวะ เห็นผีไหม นั่นไงบอกกูแต่กูเจ็บเองมึงอะประจำอะ โง่จริงเลย ก็ไม่เห็นมีผีเผลออะไรเลยวะ
เออมันก็ไม่มีผีนี่หว่า
ปลอมวะ กลัวอะไรแค่ผีออกมา
มันอาจจะเป็นลมก็ได้เธอ
อาจจะลมแล้วเปิดประตูเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ผีก็ล็อกแก๊กแถวเนี้ย มันแค่เรื่องเล่าแถวนี้แหละ
จริงบ้านก็บ้านเงียบสงบ
เสียเวลา ไม่เห็นมีเลยไปนอนได้ดีกว่าปะ นี่มันนี่บอกเลยนะ เข้าหลักสูตรล่าท้าผีที่แท้แท้ทัวร์เราต้องนอนที่นี่
เออมึงเคยดูในรายการที่พวกคนอวดผีป่ะที่เขาแบบว่านั่งแล้วก็สวดมนต์
ทำไม
แล้วก็อยู่
ต้องนอนกับผีไง
นอนกับผี
เออ
อ่ะตัวเองนอนไหม
อ่ะนอนเลยตรงนี้แหละ
ไม่มันต้องนอนแยกกันผีมันถึงจะมา
จริงเหรออ้าวโอเคเอานอนตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเขานอนตรงนี้
ไม่
อะไร
เอาเป็นว่า
นอนตรงไหน
นอนคนละมุมตัวเองนอนอยู่ตรงนู้น
อ่ะกลัวอะไรวะแค่นี้
ตรงบันไดเลย
อ่ะตรงบันไดอ่ะ ใช่ไหม
เออทางผีผ่านตันบันได
ตามบันไดแล้วผีผ่านไม่ได้หรอกผีผ่านแล้วยิงทิ้งเลย
ดูว่าหลักสูตรนี้จะ เดี๋ยวรอดูนะ
เอาละ
เดี๋ยวรอดูว่าหลักสูตรนี้จะเจอผีไหม ล่าท้าผีแบบฉบับจริงต้องพนมมือด้วยป่ะเธอ
เออพนมมือด้วย
ดูนะจะมีผีจริงไหมเห็นคนพูดกันเยอะมากเหลือเกิน
ผีจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มาเถอะผีกูรอมึงนานแล้ว ผีจ๋า
มึงหลับเถอะ โอ๊ยทำไมมึนหัวกันเนี่ยนี่เนี่ยโอ๊ย มึนหัวมากเลย เอ้า นี่หลับไปนานขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อุ้ยทำไมมันมีแต่ควันเต็มไปหมดเลยอะคิว คิว ทำไมมันเงียบๆดูวังเวงขนาดนี้วะเนี่ยตัวเอง ตื่นดิ มันจะตื่นไหม ตื่น ลุก
เตือนเขาฝันร้าย
มึงไม่ต้องหรอกตอนนี้เราอยู่โลกอะไรเนี่ย
เตือน เขาฝันร้าย
ฝันว่า
เขาฝันว่าเขาโดนฆ่า
ค่าอะไรมึงอยู่กับกูอยู่มึงลุกเร็ว คิวดูที่นี่ มันมีแสงไฟอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ย
อะไรอ่ะ ทำไมมีอะไรอ่ะ
เธอดูดิแสงไฟเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไฟอะไรอ่ะ เฮ้ย
เออไง
ไฟอะไรอ่ะ
เธอตบหน้าเขาดิ ว่าตอนนี้เขาอยู่โลกอะไร
ทำไมเขาไม่เจ็บเลยอ่ะ
เขาก็ไม่เจ็บ
นี่เราอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า เฮ้ยไอ้ผีไอ้ผีไอ้ผีไอ้ชิบหายไอ้ชิบหาย
กูไม่ได้ทำ
นี่มันโลกแห่งความฝัน มึงท้าทายกูใช่ไหม
ฉันก็ไม่อยากตาย
เฮ้ยหนีเฮ้ยหนีหนีโอ๊ย
เฮ้ย เธอช่วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เราจะด้วย ไม่เอาฉันก็ไม่อยากตาย
เร็ว เร็ว เร็ว
พวกมึงต้องตาย พวกมึงหนีคนพ้นหรอก
เร็วเร็ว เฮ้ยอย่าเอ้ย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 เร็วขึ้นเร็วขึ้นเอ้ยมันมาแล้วเอ้ย
ตัวเองช่วยเราด้วย
เร็วขึ้นเร็ว
เดี๋ยวก็ไม่อยากตาย
เอ้ย อย่าเอ้ยไปประตูประตูประตูอย่ามาด้วยเอ้ย
เดี๋ยว ไปทางไหนเอ้ย
เอ้ย
ไป รีบเข้ามา เฮ้ยมันคือเรื่องจริงค่ะทุกคนมันมีผีจริงตัวเองผีตัวนี้ชื่ออะไร
ตอนนี้เราอยู่ในความฝันอ่ะเขาเคยดูในหนัง
ทำไม
มันมีนามชื่อว่า
ว่าอะไร
เฟรดดี้
ผีเฟรสดี้เหรอ
เฟรดดี้
อยู่ในความฝันเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ในความฝัน
ตอนนี้เราอยู่ในความฝันมัน่เหมือนดึงวิญญาณเรามาอยู่ในความฝันเหรอหรือยังไงหรือว่ามันมาเข้าความฝันเรา
แต ไอผีตัวเนี้ยมันจะอยู่ในความฝันของเราแต่ถ้ามันฆ่าเราในความฝันเราได้ในโลกแห่งความเป็นจริงเราก็จะตาย
ไม่ ไม่อยากตาย ไม่อยากตายตัวเอง
เราก็
ก็ไม่
ยิงแม่งเลย ไปไป
ไม่อยาก
ไป เอ้ย
ไม่อยากตายยังต้องไปถ่ายคลิป YouTube ให้คนดูอยู่
เอ้ยอย่า
เดี๋ยวรีบหลบมา
อย่าหลบ
มึงอย่าตายนะไอ้สัส
อ่ะ
นี่มึง
มึงจะหนีไปไหน
มันหัวล้านน่ากลัวมาก
ไอ้หัวล้าน โอ้ยไอ้เฟรดดี้หัวล้านเลย
แม่หัวมันเปื่อยมาก
ข้ามีอะไรจะคุยด้วย
ว่ามา
แกฆ่าคนมาทั้งในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่
ทำไมแกฆ่าคน
แกฆ่าทำไม
ก็มันบังอาจมาในโลกแห่งความฝันแทนไง
โอ้
แกมันโหดร้าย
แกนั่นแหละ แกมันน่ากลัว
โหดเหี้ยม
หน้าตาไม่ดีอัปลักษณ์ยังมาเข้าฝันคนอื่นแล้วยังมาฆ่าคนอื่นอีกนิสัยเลวชั่วไม่มีใครอยากตายเพราะเนื้อมือของผีหรอกนะมีแต่คนอยากอยู่บนโลกใบนี้อยู่ได้ตลอดชีวิตยาวไปถึงสัก100
หน้าตาก็ไม่ได้เลือก
ปีแทนที่เขาจะได้ไปอยู่ในคู่ครองคู่ชีวิตเขาที่ดีแต่แกก็มาฆ่าเขาในชีวิตเขาอย่างนี้เหรอนี่ฉันมาฉันจะกลับไปคืนสู่ร่างของฉันฉันจะไปเที่ยวฉันจะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศฉันจะไม่อยู่ถึง100 ปีแกจะมาฆ่าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
แกไม่ได้ฆ่าฉันหรอก ระวัง
ช่วยฉันด้วย
ระวัง
ทำไมผีตัวนี้มันน่ากลัวนะลูก
จริง
เขาว่าอยู่ทำไมมันอยู่ในบนภูเขาฟูจิที่เราเดิน
ตอนนี้อุ้ย เอิญ มันอยู่รอบๆตัวเรา
ชื่อโอ
เงียบ อย่าส่งเสียงดังนะ เงียบ
ระวังผีในความฝันกันด้วยนะทุกคน
เงียบก่อนนะ
เอ้ยเยี่ยม
ไอ้เฟรดดี้ไอ้เวนไอ้เฟรดดี้
เยี่ยม เยี่ยมแล้ว
ยังไงวันนี้พวกมึงก็ไม่รู้
กลับบ้านกันเถอะเขาอยากกลับบ้าน
มันมาแล้วข้างหลัง นี่ เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาพี่
เราเรื่องตัวเองว่า
อยู่ไหนบ้างผีหน้าเงือกผีหน้าเงือก
ทำไมผีมันโง่จังวะเธอแล้วเรารีบออกมาก่อนเธอ
เรียบร้อยโห
เราจะไปทางนู้นกันไหม
ทางไหนว่าทางออก
เธอหรือว่าจะเป็นประตูของผีวะเธอ
ประตูเดิมเหรอ
ประตูนั้นดิก่อน
ประตูผีเหรอ
ตอนแรกอะ
จริงเหรอ
เราเห็นผีจะออกจากประตูนั้น
ไปดูกัน
เอิญว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แหละประตูที่สำคัญ
ประตูนี้ใช่ไหม สบายแล้วงานนี้
เพราะว่าประตูทางออกมันต้องเป็นประตูทางผี
ใช่
มันไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นมันล็อก
แต่ตอนเนี้ยผีมันโง่มันโดนขังอยู่
มันโดนขังอยู่ในห้องนั้น เอาเลยเธอเปิด
หนึ่ง ทางออกแล้วกลับบ้านแล้วเย้
เย้ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปหา
เราได้กลับบ้านแล้วทุกคนหนึ่งสองสาม
สองสามไปกันเลย เฮ้ยคิว คิวคิว
ไปบอกคนอื่นนะว่าอย่ามาให้ที่แห่งนี้
เฮ้ย
ที่แห่งนี้มันอันตรายเอิร์ธกลับไปเถอะ
เฮ้ย
กลับไปเถอะ
เฮ้ย
ไอ้ที่มาเมืองแห่งนี้ ต้องตายทุกคน เมืองแห่งความฝันนั้นคือเมืองของข้า ไม่มีใครรอดไปได้ พวกแกต้องตายทั้งหมด
คิว คิว เราแค่ฝันไป เมื่อกี้เราแค่ฝัน มันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ความจริงเมื่อกี้เราแค่ฝันไป คิว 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 คิวไหนคิวนอนอยู่ที่เดิม แต่เมื่อกี้ที่ตื่นมามันต้องมีไฟ แล้วนี้ไฟหายไปแล้ว คิว คิว ไม่จริง ทำไมตัวเองทำอย่างนี้ทำไมตัวเองต้องเสียสละ ถ้าไม่มีตัวเองเขาจะอยู่ยังไง ฟื้นขึ้นมาเขาบอกแล้วว่าเราไม่อยากมาที่นี่นะพาเขามาทำไม พอสุดท้ายเธอก็ตาย เขาบอกแล้ว มันเป็นผีโลกแห่งความฝันเราตายในโลกแห่งความฝันแล้วทำไมมันไม่ฝันน่ะทำไมต้องมาตายในชีวิตจริง ทุกคน ผู้ติดตามจะ2 ล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย